Hello you มาจากไหนกันคะ สวัสดีค่ะ มาจากสระกาวค่ะ
มาจากสนมค่ะ
มาจากไหนคะหล่อที่สุดค่ะ หล่อที่สุดค่ะ หล่อที่สุดในแก๊งค่ะนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เชียงคานนะคะ โน่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าที่นี่เขามีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะถนนคนเดินนะคะ โอ้มีข้าวจี่ด้วยนะคะ ข้าวจี่ด้วย
สวัสดีเชียงคานนะคะ นี่ก็เป็นสถานที่พักของเรานะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องมาให้ได้นะคะ วัฒนธรรมที่นี่ บอกเลยว่าดีมากๆ จกข้าวเหนียวใส่บาตรตอนเช้านะคะ อยู่ที่บ้านไม่ตื่นนะคะ มาที่นี่ตื่นแต่เช้าเพื่อ ใส่บาตรทำบุญกันตอนเช้านะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพรกันนะคะ ตอนเช้ามืดเราจะต้อง รีบตื่นนะคะ แล้วก็ทำบุญหลังจากนี้เราก็จะไปภูทอกชมทะเลหมอกกันจ้า
เช้านี้เรามาเตรียมใส่บาตรนะคะ ที่เชียงคาน
ที่เชียงคานค่ะ ถนนคนเดินวันนี้ตื่นเช้ามาเราได้ทำบุญเลยจ้า
ค่ะ Morning โรนค่ะ ค่ะ Morning นะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่โฮมสเตย์นะคะ ที่เชียงคานนะคะ นี่ปาท่องโก๋นะคะ อร่อยมาก
จันหอม จันหอมนะครับบ้านจันหอม
จันหอมนะคะ จันหอมเชียงคานนะคะ
ไอ้เยอะปะ
เฮ้ยก่อน
เดี๋ยวเราไปสัญญาณก่อน นั่งมาทำงานอยู่
อร่อย บรรยากาศดีนะคะ ตื่นเช้าก็ใส่บาตรนะคะ
มนองมะแนง
Thank you อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยทั้งปลาท่องโก ที่นี่เขาทำอาหารอร่อยเนาะ
น้ำเต้าหู้เจ้านี้เขาทำอร่อยนะ
ค่ะ
เขาทำไม่
นี่นะคะ อร่อยไหมน้ำเต้าหู้
อร่อยมากครับ
เนาะอร่อยมากเลยอ่ะปลาท่องโกก็อร่อย อร่อยไหมคะนะ
ครับ อร่อยครับ
อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็แวะมาพักได้นะคะที่ เมืองโบราณริมฝั่งนะคะ เชียงคานบ้านจันหอมนะคะ
จันหอม
บรรยากาศดีนะคะ ก็ กลางค่ำกลางคืนก็ขอหวยได้นะคะ อยู่ติดกับวัดนะคะ
ติดวัดเลยครับ
<laughs> ขอหวยได้ เจ้าเอ้ยดูว่า บรรยากาศดีดี เป็นอะไรกัน เมื่อคืนฝันไหมเมื่อคืนฝันไหม ดูสภาพเขาดิ เมื่อคืนฝันไหมฝันไหมดูสภาพเขาให้ท่านประธานมาอยู่วิวดีมากเลยนะคะกะจะให้แอดมินขอหวยให้นะคะ เปิดหน้าต่างมา ก็ถึงจุดนี้เลยนะคะ เนี่ยมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะคะ
บ้านเราไม่มีเนาะ
บ้านเราไม่มีนะคะกุ้งเสียบค่ะ
มีแต่ไม่ได้ทำแบบนี้อะ
มีแต่ใส่จานแต่ที่นี่เสียบไม้นะคะ นะคะเขาก็จะย่างอย่างนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาชิมกันมานะ นะมาเร็ว คนละคำ
อ่ะลองดูค่ะ
อืม ล้ำแต่ล้ำว่า
ลำลำ
ล้ำไปล้ำเงา
อันนี้เลี้ยงบ่
เดี๋ยวเรามาชิมหอยเดี๋ยวเรามาดูปูนะคะ
มันเกิดประโยชน์จริงๆเองแฮะ
เออนี่แหละให้เห็น เดี๋ยวเราไม่ชิมนะคะเดี๋ยวมาไม่ถึงทางผ่านนี่ปูนะคะ อื
อืมหมึกหนวดนี่
ม
หมึกหนวดตัวนะเนาะ
กรอบด้วยใจค่ะ โอ้ย ที่ภาษาเขมรเขาพูดว่าอะไร จะไงจะไง
จะไง
จะไงจะไง
ในปรับเปลี่ยนแต่ไปดิ
อื อ แซ่บแซ่บ พี่ชิม
ยาวนี่จะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ริม ก็อยู่อยู่เชียงคานนะคะอยู่เชียงคานนะคะเราก็มาชมบรรยากาศกันนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ อุ้ยรถ อุ้ย
จ้า น้อง แล้วสั่งของเขาเลยไหม สิบจ้า เอากี่ห่อดีคะพี่
มาสอง เดี๋ยวเรามาชิมข้าวจี่กันแล้วกันนะคะ น่าอร่อย ขายไงคะ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
เอาหนึ่งไม้ค่ะ
เอาหนึ่งไม้ใส่ถุงไหมคะ
ไม่ค่ะกินตรงนี้เลยค่ะ <laughs> ให้เรามาชิมข้าวจี่สิบบาทเหรอคะ
จ้าสิบบาท
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเอาจริงๆไม่เคยกินจริงๆข้าวจี่ วันนี้มาลองเลยที่เชียงคานนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาชิมข้าวจี่ที่เชียงคานนะคะ อ่าน้ำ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 
ใจ ขอเชื่อในความรักสักหน่อย แม้รักมันอาจทำ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่เชียงคานนะคะบรรยากาศดีๆนะคะพ่อค้าพ่อค้านะคะบรรยากาศ ก็มาชิมข้าวจี่ร้อนๆตอนนี้ไม่หนาวเลยนะคะร้อนมาก <laughs> เดี๋ยวดมก่อน อันนี้เขาใส่อะไรมั่งคุณลุง ใส่อะไรมั่งคะ
ซอส
ซอส
ซอสกับไข่
ซอสกับไข่นะคะแล้วก็เอามาจี ก็จะเป็นข้าวจี่นะคะสิบบาทนะคะที่เชียงคานนะคะ ชิมก่อน
ใหญ่มาก
อืมนึกว่าแข็งนุ่มๆข้าวใส่ไข่นะคะ แปลกเลยเอ้ยเคยกินครั้งแรกเพิ่งเคยกินครั้งแรกชิมไหมชิมไหมคนละครับ
เอาลองดูก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะว่าพี่เป็ดจะเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
<laughs> ชิมข้าวจี่เป็นไงเป็นไง
อืม สุดยอดอ่ะ
สุดยอดอ๋อ
อร่อย
อร่อย
อร่อยจริงๆค่ะ
ข้าวจี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลอง เท่ไหม เข้าไหมเนี่ย มาเชียงคานนะคะ
สวย
สวยอยู่เนาะ
สวย โอเคอยู่
เข้าอยู่ เข้าอยู่เนาะพี่
เข้าอยู่ สวย
เข้าอยู่เนาะ
เข้า
เข้าอยู่เนาะ ขอบคุณค่ะ
จัดเลย
หน่อยได้ไหม ไงเหรอ นี่เหรอ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันค่ะ <laughs> ขอบคุณเดี๋ยวเรามาชิมผลไม้สดกันนะคะ ขายยังไงคะ
ชุดละห้าสิบจ้า
เอาหนึ่งชุดค่ะ
จ้า เอาปลาร้าหรือไม่ล้าจ้า
เอาปลาร้าค่ะ
จ้า มันมีสองอย่าง
ชีวิตขาดปลาร้าไม่ได้นะคะ
ใช่ ไม่บางคนเขาไม่กิน <laughs> ต้องถามก่อน
<laughs> นี่นะคะเดี๋ยวเรามาชิม ผลไม้รวมใช่ไหมคะ
จ้าผลไม้รวมจ้า
โอ้ยน่าทานมากค่ะ วันนี้เราอยู่ที่เชียงคานนะคะ ตอนนี้นะคะก็
ยังยังไม่เห็น
น่าอร่อยนะคะ ที่เชียงคาน เรามาชิมผลไม้นะคะ เห็นบอกว่าเจ้านี้ดังนะคะใน ติ๊กต็อก นะคะ
มี ติ๊กต็อกจ้า
ใช่ไหมคะ
จ้า
ช่องไหนคะ
มันมาหลายช่อง
โอ้มาหลายช่องใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราต้องมาชิมนะคะ ว่าเด็ดจริงไหมนะคะ ผลไม้นี่สดๆเลยนะคะ
ผลไม้บ้านๆจ้า
น้ำลายไหล
ผลไม้ปลอดสารพิษ
โอ้ผลไม้ปลอดสารพิษด้วยนะคะ
จ้า
น
ผลี่ไม้บ้านๆจ้า
โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว
น้ำลายไหลแล้ว
เฮ้ยชิมก่อนหนึ่งคำ เดี๋ยวป้าป้าใส่มาเดี๋ยวหนูชิม
จ้าป้าอ้วนซอยสิบแปด
อ๋อผลไม้ป้าอ้วนค่ะ นี่นะคะ
ซอยสิบแปดจ้า
อืมดูดูดูหน้าตา ดูหน้าตานะคะ ดูหน้าตานะคะ
ดูหน้าตาเลย
เดี๋ยวเรามาชิม
ค่ะเรามาชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นแบบไหนนะ
ว่า จะอร่อยจริงไหมนะคะ
จ้า
โอ้โห นี่กะปิ
วันนี้
ปลาร้านะคะ
วันนี้ผลไม้ไม่เยอะ ผลไม้น้อย
อืม
ผลไม้มีไม่เยอะ
ปลาร้านัวมาก หอมมาก อร่อย อืมป้าอร่อยมาก นี่นะคะ ยั่วๆ
ยั่วยั่ว
อืมป้าเยี่ยมมาก นี่นะคะ เรามาชิมผัดไทยโบราณนะคะ นี่นะคะเรามาชิมผัดไทยโบราณนะคะ อยู่เชียงคานมาชิมผัดไทยโบราณนะคะ อร่อยไหมพี่เป็ดเป็นคนแนะนำพี่เป็ดเป็นคนแนะนำบอกสองรอบเลยว่าให้มากินร้านนี้บอกว่าเด็ดจริง เพราะว่าเคยมาแล้วใช่ไหม มาชิมแล้วร้านนี้นะคะ ก็ ยำป้าอ้วนนะคะ น้ำลำไย ชิวๆนะคะ ชิมผัดไทยโบราณนะคะ
มาแล้วจ้า
มาเลยจ้าฟินเนาะร้านนี้ เหมือนเรามาถึงเชียงคานจริงๆเลยอะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ร้านผัดไทยนะคะ มาชิมอร่อยไหมต้องถามพี่เป็ดดูนะคะ นี่ น่าอร่อย <laughs> เออมาเชียงคานต้องอย่างเงี้ยนะคะ ฟินฟินอันนี้อะไร หมูเขาเรียกว่าหมูอะไรนะ
หมูหมูแดดเดียว หมูทอด
ไม่ใช่เขาเรียกว่าหมูอะ
หมูพวง
ว่าหมูพวงหมูพวงนะคะ
หมูพวงหมูพวง
นี่นะคะ พี่ พี่เป็ดบอกว่าร้านนี้อร่อย กำลังจะไปรอคิวไอ้ร้านตรงนู้นที่ว่าผัดไทยใบบัวเนาะแต่ร้านนี้มีที่นั่ง <laughs> มาตรงนี้ พี่เป็ดบอกอร่อย นี่นะคะหน้าตา อยู่เชียงคานมาชิมผัดไทยโบราณนะคะ อร่อยไหมพี่เป็ดเป็นคนแนะนำ ชิมผัดไทยโบราณนะคะ พี่เป็ดเป็นคนแนะนำ บอกสองรอบเลยว่าให้มากินร้านนี้บอกว่าเด็ดจริง เพราะว่าเคยมาแล้วใช่ไหม มาชิมแล้วร้านนี้นะคะ ก็ ยำป้าอ้วนนะคะ น้ำลำไย ชิวๆนะคะ
มาแล้วจ้า
มาเลยจ้าฟินเนาะร้านนี้ เหมือนเรามาถึงเชียงคานจริงๆเลยอะ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ร้านผัดไทยนะคะ มาชิมอร่อยไหมต้องถามพี่เป็ดดูนะคะ นี่ น่าอร่อย <laughs> เออมาเชียงคานต้องอย่างเงี้ยนะคะ ฟินฟินอันนี้อะไร หมูเขาเรียกว่าหมูอะไรนะ
หมูหมูแดดเดียว หมูทอด
ไม่ใช่เขาเรียกว่าหมูอะ
หมูพวง
ว่าหมูพวงหมูพวงนะคะ
หมูพวงหมูพวง
นี่นะคะ พี่ พี่เป็ดบอกว่าร้านนี้อร่อย กำลังจะไปรอคิวไอ้ร้านตรงนู้นที่ว่าผัดไทยใบบัวเนาะแต่ร้านนี้มีที่นั่ง <laughs> มาตรงนี้ พี่เป็ดบอกอร่อย นี่นะคะหน้าตา น่ารัก มาผัดไทยอร่อยมาก อยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่า ดนตรีสด นึกว่าเขาเปิดเทปนะคะ แต่ แล้วเถียงป้าโทนว่าเขาเปิดเทปนะคะ สรุปแล้วดนตรีสด ผัดไทยอร่อยไหมป้า
อร่อยนะ
ไม่เคย อยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าร้องสด นึกว่าเขาเปิดเทป ก็ว่าทำไมร้านนี้เปิดเพลงเพราะจัง อยู่มาตั้งนาน ว่าทำไมป้าร้านนี้เปิดเพลงเพราะ ป้าป้าไปไหนกัน ตอนนี้อยู่ไหนกันคะเนี่ย เชียงคาน มาเดินเล่นนะคะ
ถนนเดิน เดินถนน
ถนนคนเดิน
คนถนนเดิน คนเดิน
อะไรนะพี่บ่นอะไรนะ ขนุนอะไรนะคะ พี่เป็ดขนุนเลย
เดินจ้า
แต่อะไร
มีมอไซค์
มอไซค์ขี่
มอ มอไซค์ขี่
ไม่ใช่ถนนคนเดินค่ะวันนี้
ไม่ใช่ถนนคนเดินโกหกเรานี่นา
เรามาเดิน ชิวๆ
มีบางคำที่ยังค้างคาจากชายชราผู้เปลี่ยวเหงา วันเวลากำลังจะพรากเอาตัวของเขาคืนสู่ดิน หมื่นความฝันที่มีแต่ไม่เคยโบยบินเหมือนคำถามที่ยังกัดกินใจอยู่ ว่าในตอนมีแรงทำไมไม่ทำไม่รู้มานั่ง
อยู่บ้านไม่เคยตื่นนะคะ รู้สึกดีดีนะคะ ก็นี่นะคะเขาก็จัดชุดไว้แบบนี้เลยนะคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ พระก็ประมาณเก้าวัดนะคะ ก็อยู่ที่เรานะคะ ว่าจะทำบุญ กี่รูปนะคะ นอนสบายนะคะ อ่าพอดีเขาเห็นว่าเป็นแอดมินนะคะ เลยให้มานอนกับ เมื่อคืนฝัน ฝันหรือไม่ ได้เลขเด็ดหรือเปล่าหนึ่งร้อย
มีบางคำที่ยังค้างคาจากชายชราผู้เปลี่ยวเหงา วันเวลากำลังจะพรากเอาตัวของเขาคืนสู่ดิน มือ
อุ้ยเราเจอเด็กใจดีนะคะ พอดีมานั่งรอพี่เป็ดอยู่เข้าห้องน้ำในวัดนี่วัดอะไรครับ
วัดวัดตะโคครับ
วัดครับ แล้วคราวนี้ก็เด็กๆเดินมาถามว่ามาทำอะไรครับ ก็เลยบอกว่ามานั่งรอเพื่อนนะคะ น้องก็ชวนกินขนม น่ารักจังเลยปออะไรมั่งปออะไรมั่ง
ปสี่ปห้าครับ
ปอห้าน้องอะไร
น้องนนท์ครับ
น้องนนท์ทางนู้นละครับ
น้องบอลครับ
น้องบอลครับเด็กน่ารักจังเลยนะคะ มีน้ำใจเด็กเชียงคานใช่ไหม
ครับ
อือหื มจะไปไหนกัน
โบกรถต่อ
อะไรนะ
โบกรถเอาเงินกินข้าวครับ
โอ้โบกรถเอาเงินกินข้าว โบกที่ไหนในวัดนี้เหรอ อ๋อ ช่วยโบกรถ โอ้เด็กดีมีน้ำใจมาหารายได้พิเศษยังเรียนอยู่ไหมเนี่ย
เรียนครับ
อยู่ปอะไรครับ
ปห้าครับปห้า
ปห้าของหนูล่ะ
ปห้า
บ้านไกลจากนี้ไหม
ใช่ครับ
แถวนี้ หมดหรือยัง ไอ้ที่เราเดินเนี่ยหมดหรือยัง
ไปอีกครับไปอีก
ไม่ป้าเดินมาจากทางนู้น อันนี้หมดหรือยังทางนี้อ๋อ
หมดแล้วครับยัง หมดแล้ว
แล้วตรงที่ว่า อะไรนะแม่น้ำโขงอยู่ตรงไหนที่เขากินข้าว อ๋อ ตรงนี้เหรอ อืมเด็กน่ารักมานั่งเป็นเพื่อน อันนี้ข้าวจี่นะคะ น้องๆน่ารักมากเลยอ่ะ น้องอะไรนะ น้องนนท์อ่ะ น้องนนท์กับน้อง น้องบอล ชวนกินหนมด้วย <laughs> มานั่งรอพี่เป็ดหน้าวัด น่ารักจัง